หนทางของข้า คือการเรียนรู้ มันไม่สามารถยึดติดหรือยึดเอาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวได้เลย ความรู้ของข้าก็เป็นเสมือนเรือลำหนึ่ง มีไว้ใช้ ข้ามแม่น้ำ เพียงครั้งเดียว แต่หลังจากข้ามแล้ว เราก็ไม่ต้องแบกเรือเอาไว้ บนหัวอีกต่อไปใช่หรือไม่
สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง พระธรรม คำถามนำ นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร จึงได้ชื่อว่าเป็นคนดีตามหลักพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือ หลักธรรมเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนา การศึกษาหลักธรรมจะช่วยให้มีที่พึ่ง และแนวทางในการปฏิบัติตนเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ผังมโนทัศน์สาระการเรียนรู้ พระธรรม ประกอบด้วย พระรัตนตรัย หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ได้แก่ โอวาทสาม พุทธศาสนสุภาษิต ได้แก่ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี พรหมาติมาตาปิตโร มารดาบิดาเป็นพรหมของบุตร การกระทำความดีของตนเองและบุคคลในครอบครัวและโรงเรียน ได้แก่ การกระทำความดีของตนเอง การกระทำความดีของบุคคลในครอบครัว การกระทำความดีของบุคคลในโรงเรียน ศาสดาและคัมภีร์ของศาสนาต่างๆ ได้แก่ พระพุทธศาสนา คริสตศาสนา ศาสนาอิสลาม และศาสนาฮินดู หนึ่ง พระรัตนตรัย พระรัตนตรัยแปลว่าแก้วอันประเสริฐสามประการได้แก่ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พระพุทธหมายถึง พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาของพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงสอนให้ชาวพุทธประพฤติดีทางกาย ทางวาจา และทางใจ พระธรรมหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระธรรมจะช่วยคุ้มครองผู้ปฏิบัติตามให้มีความสุข พระสงฆ์หมายถึงสาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนำคำสั่งสอนนั้นมาเผยแผ่แก่ประชาชนเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ชาวพุทธควรศรัทธาในพระรัตนตรัยด้วยการปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง กราบไหว้พระพุทธรูปเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า สอง นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน สาม แสดงความเคารพต่อพระสงฆ์ด้วยการกราบไหว้และบำรุงด้วยปัจจัยสี่ สอง หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา โอวาทสาม โอวาทสามเป็นหลักคำสอนที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา หลักคำสอนต่างๆสามารถสรุปลงในโอวาทสามดังนี้ หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว การปฏิบัติตนตามโอวาทข้อนี้ เช่น รักษาเบญจศีลหรือศีลห้า เบญจศีลหรือศีลห้าหมายถึงข้อปฏิบัติในการเว้นจากความชั่วห้าประการได้แก่ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ได้แก่การไม่ทำร้ายชีวิตของผู้อื่นหรือสัตว์ สอง เว้นจากการลักทรัพย์ได้แก่ การไม่หยิบฉวยสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตนโดยที่เจ้าของไม่อนุญาต สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกามได้แก่ การไม่ล่วงเกินหญิงหรือชายที่ไม่ใช่คู่ครองของตน การไม่แย่งชิงของรักของผู้อื่น สี่ เว้นจากการพูดเท็จได้แก่ การไม่พูดปด รวมถึงการไม่พูดจาหยาบคาย การไม่พูดยุยงให้ผู้อื่นทะเลาะกัน ห้า เว้นจากการดื่มของมึนเมาและการเสพสิ่งเสพติดชนิดต่างๆ เช่น การไม่ดื่มสุรา การไม่สูบบุหรี่ สอง การทำความดี การปฏิบัติตนตามโอวาทข้อนี้ เช่น ปฏิบัติตามเบญจธรรมหรือธรรมห้า หิริโอตตัปปะ สังคหวัตถุสี่ ฆราวาสธรรมสี่ กตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียน และมงคลสามสิบแปด หนึ่ง เบญจธรรมหรือธรรมห้า หมายถึง ข้อควรปฏิบัติอันดีงามห้าประการได้แก่ หนึ่ง มีเมตตากรุณา คือ มีความรักใคร่ปรารถนาให้ผู้อื่นหรือสัตว์ได้รับความสุขและสงสาร คิดจะช่วยให้พ้นทุกข์ สอง สัมมาอาชีวะ คือ ประกอบอาชีพสุจริตไม่ผิดกฎหมาย ไม่หาเลี้ยงชีวิตในทางที่ผิด สาม สำรวมในกาม คือ มีความรักความซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตน ยินดีและพอใจในสิ่งที่เป็นของตน สี่ มีสัจจะ คือ จริงใจและซื่อตรงต่อผู้อื่นทั้งต่อหน้าและลับหลัง ห้า มีสติสัมปชัญญะ คือ รู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไรอยู่ สิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ ซึ่งจะทำให้ไม่ประมาท สอง หิริโอตตัปปะ เป็นธรรมคุ้มครองโลก เพราะช่วยให้คนในโลกอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข มีสองประการได้แก่ หนึ่ง หิริคือความละอายแก่ใจ เป็นความละอายต่อการทำความชั่ว สอง โอตตัปปะ คือ ความเกรงกลัว เป็นความเกรงกลัวต่อผลของการทำความชั่ว หิริโอตตัปปะจึงเป็นหลักธรรมที่คอยกำกับพฤติกรรมของคนให้ทำแต่สิ่งที่ดี ซึ่งจะทำให้สังคมสงบสุข สาม สังคหวัตถุสี่ หมายถึง หลักธรรมที่ช่วยส่งเสริมให้คนสงเคราะห์หรือช่วยเหลือกันสี่ประการได้แก่ หนึ่ง ทาน คือการรู้จักแบ่งปันสิ่งของของตนให้แก่ผู้อื่น สอง ปิยวาจา คือ การพูดจาไพเราะอ่อนหวาน สาม อัตถจริยา คือ การประพฤติตนเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นหรือต่อสังคม สี่ สมานัตตตา คือ การปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลาย รู้จักวางตนให้เหมาะสม มีความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ สี่ ฆราวาสธรรมสี่หมายถึง ธรรมสำหรับฆราวาส เป็นหลักปฏิบัติสำหรับผู้ครองเรือนสี่ประการได้แก่ หนึ่ง สัจจะ คือการมีความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น สอง ธรรมะ คือการรู้จักข่มใจของตนเองเมื่อไม่พอใจ สาม ขันติ คือความอดทนอดกลั้น อดทนต่อความยากลำบาก อดทนต่อความเจ็บป่วย อดทนต่อความเจ็บใจ สี่ จาคะ คือการเสียสละเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ห้า กตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียน กตัญญูหมายถึงการรู้คุณหรือสำนึกในบุญคุณของผู้อื่นหรือสิ่งอื่นที่มีต่อตนเอง กตเวทีหมายถึงการตอบแทนคุณของบุคคลหรือสิ่งนั้น ครูอาจารย์และโรงเรียนมีบุญคุณต่อเรา เราควรแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์และโรงเรียนดังนี้ หนึ่ง ตั้งใจเรียน สอง เข้าไปหาเพื่อรับใช้ขอคำปรึกษาซักถามและรับคำแนะนำ สาม รับฟังและปฏิบัติตามคำแนะนำสั่งสอน สี่ ช่วยเหลืองานด้วยความเต็มใจ ห้า ปฏิบัติตนตามระเบียบและรักษาชื่อเสียงของโรงเรียน นักเรียนควรแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์ด้วยการตั้งใจเรียน หก มงคลสามสิบแปดหมายถึง ธรรมที่นำมาซึ่งความสุขและความเจริญแก่ผู้ปฏิบัติ สามสิบแปด ประการ ในชั้นนี้จะได้ศึกษาและนำไปปฏิบัติสองประการคือ หนึ่ง ความกตัญญูกตเวที คือการรู้คุณหรือสำนึกในบุญคุณของผู้อื่นหรือสิ่งอื่นที่มีต่อตนเอง และตอบแทนคุณของบุคคลหรือสิ่งนั้น เช่น พ่อแม่เลี้ยงดูเรามา เราควรตอบแทนท่านด้วยการปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี การแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ เคารพเชื่อฟัง ตั้งใจเรียนหนังสือ ช่วยทำงานบ้าน ดูแลเมื่อเจ็บป่วย สอง การสงเคราะห์ญาติพี่น้อง เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลคนในวงตระกูลเดียวกัน เช่น ปู่ย่าตายาย ลุงป้า น้าอา พี่น้อง เราควรหาเวลาไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องอย่างสม่ำเสมอ เราควรสงเคราะห์ญาติพี่น้องในทางที่ถูกต้องตามความสามารถที่จะกระทำได้ เช่น การให้ความช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อแบ่งปัน ติดต่อเยี่ยมเยียนไปมาหาสู่ สาม การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ วิธีที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ในชั้นนี้คือ การบริหารจิตและการเจริญปัญญา ซึ่งจะได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ สาม พุทธศาสนสุภาษิต พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึง สุภาษิตทางพระพุทธศาสนา อาจเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า พระสาวก หรือคนอื่นๆก็ได้ ซึ่งคำสอนเหล่านี้ให้ข้อคิดหรือคติสอนใจที่เราสามารถนำไปปฏิบัติได้ เช่น นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี การรู้คุณหรือสำนึกในบุญคุณของผู้อื่น หรือสิ่งอื่นที่มีต่อตนเองและตอบแทนคุณของบุคคลหรือสิ่งนั้นเรียกว่า กตัญญูกตเวที เป็นสิ่งที่ทุกคนควรปฏิบัติ พุทธศาสนาถือว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี สามจุดสอง พรหมาติมาตาปิตโร มารดาบิดาเป็นพรหมของบุตร พรหมหรือพระพรหมได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ให้ชีวิตและสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นในโลก มารดาบิดาเป็นเหมือนพระพรหมของบุตร เพราะท่านเป็นผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่โดยใช้หลักพรหมวิหารสี่ดังนี้ หนึ่ง เมตตา ต้องการให้ลูกมีความสุขและความเจริญ สอง กรุณา ทำทุกสิ่งเพื่อให้ลูกพ้นจากความทุกข์และความเดือดร้อน สาม มุทิตา พลอยยินดีเมื่อเห็นลูกมีความสุขและความเจริญ สี่ อุเบกขา วางใจเป็นกลาง ไม่ซ้ำเติมเมื่อลูกทำผิด สี่ การกระทำความดีของตนเองและบุคคลในครอบครัวและโรงเรียน การกระทำความดีสามารถทำได้หลายวิธี และทำได้ไม่ยาก การกระทำความดีในแต่ละครั้ง ไม่ใช่ว่าผลดีจะเกิดขึ้นแก่ผู้กระทำเท่านั้น แต่เกิดขึ้นแก่ผู้อื่นด้วย สี่จุดหนึ่ง การกระทำความดีของตนเอง การกระทำความดีของตนเองสามารถทำได้ด้วยการคิดดี เช่น คิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น พูดดี เช่น ไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบ ทำดี เช่น ไม่รังแกสัตว์ คบคนดี เช่น คบเพื่อนที่ชักชวนให้กระทำความดี และไปสู่สถานที่ที่ดี คือสถานที่ที่ไปแล้วได้รับประโยชน์กลับมา ดังนั้น เราจึงควรเลือกกระทำความดีให้เหมาะสมกับตนเอง และเมื่อกระทำความดีแล้วควรชื่นชมและภูมิใจในการกระทำความดีของตนด้วย สี่จุดสอง การกระทำความดีของบุคคลในครอบครัว เมื่อเราเกิดมาพ่อแม่เลี้ยงดูเราให้เจริญเติบโต สอนให้ไม่ทำความชั่ว แนะนำให้ทำความดี ส่งเสริมให้ได้รับการศึกษา เราในฐานะที่เป็นลูกควรชื่นชม และยกย่องสรรเสริญคุณความดีของพ่อแม่ด้วย การเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอน ช่วยทำงานบ้าน ตั้งใจเรียนหนังสือ ดูแลเมื่อท่านไม่สบาย สี่จุดสาม การกระทำความดีของบุคคลในโรงเรียน ในโรงเรียนมีครูอาจารย์คอยทำหน้าที่แนะนำสั่งสอนให้เป็นคนดี มีความรู้ และช่วยป้องกันสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้นกับเรา เราในฐานะที่เป็นศิษย์ควรชื่นชมและยกย่องสรรเสริญคุณความดีของครูอาจารย์ ด้วยการตั้งใจเรียน เชื่อฟังคำสั่งสอน ไม่ทำให้ครูอาจารย์เสียใจ ตัวอย่างการกระทำความดี บัวเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนอยู่เจริญวิทยา ในแต่ละวันบัวได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นเด็กดีดังนี้ มีความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย เช่น กราบไหว้พระพุทธรูปเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตนตามหลักธรรม บำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการตักบาตรพระสงฆ์ ปฏิบัติตนตามหลักธรรมโอวาทสามได้แก่ ไม่ทำความชั่ว เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ทำความดี เช่น มีเมตตากรุณาต่อผู้อื่นหรือสัตว์ มีสติสัมปชัญญะรู้ว่าควรทำและไม่ควรทำ และทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เช่น สวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตา มีมารยาท เช่น ปฏิบัติตนได้ถูกต้องเมื่อเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ผลจากการกระทำความดีทำให้บัวเป็นที่รักของพ่อแม่ ครูอาจารย์ เพื่อนๆ และเป็นที่ชื่นชมของบุคคลทั่วไป นอกจากนี้บัวยังได้รับการยกย่องให้เป็นเยาวชนตัวอย่างการทำความดีอีกด้วย ห้า ศาสดาและคัมภีร์ของศาสนาต่างๆ คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา มีคนไทยบางส่วนนับถือศาสนาอื่น เช่น คริสตศาสนา ศาสนาอิสลาม และศาสนาฮินดู ซึ่งแต่ละศาสนาต่างมีศาสดาและคัมภีร์ดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง พระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเกิดในชมพูทวีป หรือประเทศอินเดียในปัจจุบัน เมื่อประมาณกว่า สองพันหกร้อย ปีมาแล้ว มีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา หลักคำสอนของศาสนาได้รวบรวมไว้ในพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ห้าจุดสอง คริสตศาสนา คริสตศาสนาเกิดในดินแดนปาเลสไตน์ หรือประเทศอิสราเอลในปัจจุบัน เมื่อประมาณกว่า สองพัน ปีมาแล้ว มีพระเยซูคริสต์เป็นศาสดา หลักคำสอนของศาสนาได้รวบรวมไว้ในคัมภีร์ไบเบิล ไบเบิลเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมหลักคำสอนของคริสตศาสนา ห้าจุดสาม ศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเกิดที่นครมักกะหรือเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบียในปัจจุบัน เมื่อประมาณกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว มีนบีมูฮัมหมัดเป็นศาสดา หลักคำสอนของศาสนาได้รวบรวมไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม ห้าจุดสี่ ศาสนาฮินดู ศาสนาฮินดูเกิดขึ้นในชมพูทวีป หรือประเทศอินเดียในปัจจุบัน เกิดก่อนพระพุทธศาสนากว่า หนึ่งพัน ปี เรียกว่าศาสนาพราหมณ์ ต่อมาศาสนาพราหมณ์ได้พัฒนามาเป็นศาสนาฮินดู ปัจจุบันจึงเรียกศาสนานี้ว่าศาสนาฮินดู เป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดาผู้ก่อตั้ง หลักคำสอนของศาสนาได้รวบรวมไว้ในคัมภีร์พระเวท คัมภีร์พราหมณะ และคัมภีร์อุปนิษัท พระเวทเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมหลักคำสอนของศาสนาฮินดู ศาสนาทุกศาสนาต่างสอนให้ศาสนิกชนของตนเป็นคนดี คนไทยจึงมีความรัก ความสามัคคี และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข บทสรุป พระรัตนตรัยประกอบด้วย พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เราควรแสดงความเคารพให้ถูกต้อง ส่วนโอวาทสามประกอบด้วย การไม่ทำความชั่ว การทำความดี และการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา พุทธศาสนสุภาษิต เป็นคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่ให้ข้อคิด หรือคติสอนใจสำหรับนำไปปฏิบัติ เช่น นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี พรหมาติมาตาปิตโร มารดาบิดาเป็นพรหมของบุตร การกระทำความดีควรเลือกทำให้เหมาะสมกับตนเอง และควรชื่นชมการกระทำความดีของตนเองและบุคคลอื่นในครอบครัวและโรงเรียน ศาสนาที่คนไทยนับถือเช่น พระพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา และมีพระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์สำคัญ คริสตศาสนามีพระเยซูคริสต์เป็นศาสดา และมีไบเบิลเป็นคัมภีร์สำคัญ ศาสนาอิสลามมีนบีมูฮัมหมัดเป็นศาสดา และมีอัลกุรอานเป็นคัมภีร์สำคัญ ส่วนศาสนาฮินดูไม่มีศาสดา แต่มีพระเวทเป็นคัมภีร์สำคัญ